ใช้วิชวลนะคะมาดู คำถามนะคะ ให้เด็กๆจดลงในสมุดลูกแล้วก็ตอบคำถามทำลงในสมุดที่จดงานเลยลูก ใบงานเรื่องความรู้พื้นฐานด้านงานเกษตร รู้จักเครื่องมือเกษตร ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในสมุด จดโจทย์ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เขียนหัวข้อเสร็จแล้ว เขียนคำสั่งก่อนนะลูกแล้วเขียนข้อที่หนึ่ง จดลงไปนะคะแล้วเว้นที่ไว้ตอบข้อหนึ่ง อาชีพปลูกผักสวนครัว ควรใช้เครื่องมือเกษตรอะไรบ้าง อาชีพ ปลูกผักสวนครัว ควรใช้เครื่องมือเกษตรอะไรบ้าง ข้อที่สอง เครื่องมือ ที่ใช้กับงานดินมีอะไรบ้าง เครื่องมือที่ใช้กับงานดิน มีอะไรบ้าง ข้อที่สาม เครื่องมือ ที่ใช้กับงานเก็บเกี่ยวได้แก่อะไรบ้าง ยังไม่ได้ให้ตอบลูกให้หนูลอกโจทย์ไปก่อนนะคะ ข้อที่สี่ เครื่องมือทุกชนิดเมื่อใช้เสร็จแล้วควรทำอย่างไร เครื่องมือทุกชนิด เมื่อใช้เสร็จแล้วควรทำอย่างไร ข้อที่หนึ่งอาชีพปลูกพืชผักสวนครัวควรใช้เครื่องมือเกษตรอะไรบ้าง ข้อที่สองเครื่องมือที่ใช้กับงานดินมีอะไรบ้าง ข้อที่สามเครื่องมือที่ใช้กับงานเก็บเกี่ยวได้แก่อะไรบ้าง ข้อที่สี่เครื่องมือทุกชนิดเมื่อใช้เสร็จแล้วควรทำอย่างไร และข้อสุดท้ายข้อที่ห้า ถ้าใช้เครื่องมือเกษตร นะคะ ถ้าใช้เครื่องมือเกษตรอย่างไม่ระมัดระวังนะคะคำนี้ตัดออกเลยลูกคำนี้ไม่ใช้นะคะ ถ้าใช้เครื่องมือเกษตรอย่างไม่ระมัดระวังจะเป็นอย่างไร คำถามข้อที่หนึ่ง อาชีพปลูกพืชผักสวนครัวใช้เครื่องมือเกษตรอะไรบ้าง ข้อที่สองเครื่องมือที่ใช้กับงานดินมีอะไรบ้าง ข้อที่สามเครื่องมือที่ใช้กับงานเก็บเกี่ยวได้แก่อะไรบ้าง ข้อที่สี่เครื่องมือทุกชนิดเมื่อใช้เสร็จแล้วควรทำอย่างไร ข้อที่ห้า ถ้าใช้เครื่องมืออย่างไม่ระมัดระวังจะเป็นอย่างไร ต่อไปมาดูสัปดาห์หน้านะคะ ต้องเรียนเรื่องอะไรแล้วก็เตรียมอะไรมาบ้างขอสไลด์ด้วยค่ะ สัปดาห์หน้านะคะวันพุธที่เจ็ดกันยายนนะคะเราจะเรียนเรื่องของ ดิน และปุ๋ยนะคะให้นักเรียนเตรียมตัวอย่างดินชนิดต่างๆมาหนึ่งอย่างลูกถ้าเตรียมดินก็หนึ่งอย่าง นะคะตัวอย่างปุ๋ยชนิดต่างๆใส่ถุงเล็กๆมาหนึ่งอย่างนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้สื่อเยอะจนหยิบมาไม่หมดลูก แต่หนูคงเคยเห็นแล้วใช่ไหมคะ พลั่วรู้จักไหม รู้จักไหมคะ อ่ะขอโชว์ปิดท้ายขอวิชวลอีกหน่อยนะคะ อ่าอันนี้สายยางรู้จักนะคะ นี่คือพลั่วเมื่อสักครู่นี้บางคนตอบผิดพลั่วกับช้อนปลูกคนละอย่างกันนะคะ นี่พลั่วจะใหญ่กว่าหน้าเท่าจอบนะคะอันนี้คือคราดนะคะคราดอันนี้คือปั๊มน้ำนะคะปั๊มน้ำ หยิบมาใช้ไม่หมดนะคะวันนี้อันนี้คือขออภัยนะคะนี่คืออะไรลูก จอบถ้าจอบแบบนี้คือจอบสำหรับ ขุดหรือว่าดาย่า อ่าเดี๋ยวให้ดีลูก อ่าดาย่าถ้าจอบขุดจะข้างหน้าเว้าๆมีความคมมากกว่านี้นะคะอันนี้คือลักษณะของจอบซึ่งเป็นเครื่องมือเกษตรที่เราต้องใช้ให้ถูกชนิดแล้วก็ถูกประเภทนะคะค่ะสำหรับวันนี้เด็กๆคงรู้จักเครื่องมือเกษตรนะคะเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมไปสอบถามผู้ปกครองที่บ้านที่ทำงานเกี่ยวกับการเกษตรยังมีเครื่องมืออีกมากมายที่เรายังไม่รู้จักพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ